สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับเพจ คนรักบ้านหาไอเดียการสร้างบ้านนะครับผมเมื่อนี้ได้อยู่บ้านท่าหินโงมนะครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ บ้านเดียวสไตล์โมเดิร์นนะครับ3 step นะครับพื้นที่ใช้สอย90 ตารางเมตรนะครับผมงบสร้างอยู่ที่1 ล้านบาทถ้วนนะครับผมอันนี้คือบรวมค่าออกแบบนะครับ บ้านหลังนี้เป็นฐานแพนะครับผมฐานแพความลึกของ footing อยู่ที่1 เมตรนะครับผม อยู่ พื้นที่ภูเขานะครับเนาะมันก็สิ footing อาจจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเพราะไปโดนหินนะครับผม ความกว้างของหน้าบ้านนะครับความกว้างของหน้าบ้านอยู่ที่10 เมตรนะครับความลึกอยู่ที่9 เมตรนะครับบ้านหลังนี้พื้นที่โดยรวม90 ตารางเมตรนะครับ เป็นฐานแพนะครับเป็นตะกร้อนะครับผม เหล็กข้ออ้อย12 มิลนะครับเหล็กโครงสร้างนะครับ DB 12 ลงใหญ่นะครับผม เดินตามเข้ามาชม detail ด้านใน นะครับผม ครับหน้าบ้าน จะยกพื้นสูง 60 เซนนะครับบันได3ขั้นนะครับนี่มีจมูกบันไดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกระเบื้องกันลื่นนะครับหน้าบ้านนะครับเอาขึ้นมาดู พื้นที่ตรงเฉลียงนะครับผม ตัวนี้เราจะแถมม้านั่งนะครับ1ตัวนะครับนี่มีพนิงพักให้นะครับ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับครับหน้าบ้านมีความกว้างอยู่ที่10 เมตรนะครับความลึกอยู่ที่2 เมตรนะครับตัวนี้จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับผม นี่นะครับสวยสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีการติดบัวกันเลอะ ด้านนอกให้นะครับแล้วก็ราวเหล็ก อย่างที่เห็นเลยนะครับแถมอยู่ในแพ็กเกจ นะครับไอตัวนี้จะเป็นหินทราย หินกาบเนี่ยที่เขาเรียกกันนะครับสีดำนะครับ ตัวนี้ดุๆเลยนะครับผม ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นบานกระทุ้งนะครับแถมให้แบบนี้จุๆเลยครับตัวนี้นะครับไม่ได้เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะตามแบบตามรูปแบบวิศวกรรมทุกอย่างนะครับผม ตัวตกแต่งนะครับก็จะเป็นกระเบื้องลายหินทรายนะครับแล้วก็จะมี โคมไฟโคมกิ่งหัวเสา3อันนะครับ3โคม แล้วก็จะเป็นโคมโมเดิร์นด้านหน้าตรงฝ้าด้านนอกนะครับ ติดให้2ตัวนะครับผม ตัวนี้เราก็จะแถม นะครับนี่มุมนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่การตกแต่งแล้วอยากได้ โคมไฟหัวเสาตรงนี้ก็บอกเราได้นะครับผมเพิ่มเติมไป ครับสำหรับประตูหน้าบ้านนะครับเราก็แถมเป็นอลูมิเนียมอบดำมิล2นะครับกระจกเขียวใส6มิลนะครับ6มิลเนี่ยเราให้ตั้งแต่หน้าบ้านอย่างเดียวนะครับนอกนั้นเป็น5มิลหมดนะหน้าต่างนะครับผมเอาตามเข้ามาเลย นะครับโอ้ นี่ครับมีพรีเซนเตอร์นะครับของ เสื้อบริษัทชัยศักดิ์นะครับผม <laughs> นี่นะครับโอ้โหน้องชายผมใส่แล้วหล่อมากเลย <laughs> ความกว้างของห้องโถงนะครับ5เมตรนะครับความลึก6เมตรนะครับผมนี่เป็นห้องโถงโล่งๆใหญ่ๆนะครับไว้สำหรับรับแขกแบบนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่านะครับ มาตรฐานนะครับผมกระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องดินเผานะครับลายไม้นะครับทางเจ้าของบ้านเลือกมาเองนะครับผมนี่ครับผมก็ขอแนะนำลูกค้านิดนึงนะครับถ้าเป็นกระเบื้องดินเผา นะครับผมแนะนำว่า ให้ปูอย่างเช่นพวก นอกบ้านนะครับเพราะว่าปูแล้วร่องมันจะไม่ พื้นมันปูแล้วมันไม่สนิทกันเท่าไหร่นะครับจะมีคลื่นมีร่องนิดนึงนะแต่ถ้าเรายอมรับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เอาตรงนี้เราก็จะแถมปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟนี่แจ็คทีวีไว้ให้นะครับผมแล้วก็ เป็นฝ้าหลุมนะครับ นี่เป็นลายเส้นของชัยศักดิ์เลยนะครับ ฝ้าหลุม1หลุมนะครับ แล้วก็มี LED ดาวไลท์4มุมนะครับแล้วก็โคมกลางซาลาเปา3สีให้2โคมนะครับด้านกลางนี้นะครับผมเอามาชมห้องนอนห้องที่1กัน นะครับผมนี่ทางเดินนะครับ เก๋ไก๋ นะครับ นี่ ไปเลย ห้องนอนห้องที่1นะครับผม ห้องนอนห้องที่1มีขนาดอยู่ที่4เมตรนะครับ คูณ4เมตร50นะครับถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ย90 ตารางเมตรเนี่ยจะได้3ห้องนอนเลยนะครับนี่คือ2ห้องนอนนี่คือ เอาแบบขยายห้องนอนใหญ่จุๆแบบนี้เลยนะโอเคครับ ติดตั้งบัวกันเลอะให้นะครับกระเบื้องก็จะเป็นลายเดียวกันกับห้องโถงนะครับผมแล้วก็จะมีไฟ LED ให้1โคมด้านในนะครับ และในตัวบ้านเนี่ย ก็จะเป็น ปลั๊กทีวีแล้วก็แจ็คทีวีให้นะครับเผื่อเจ้าของบ้านเขาติดตั้งทีวี ด้านหน้าก็จะเป็นบานกระทุ้งอย่างที่เรียนไปนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับผม นะครับ จะเข้าด้านหน้าหรือจะเข้าหน้าต่างก็ได้นะครับผม <laughs> ไอ้ ไปชมห้องนอนห้องที่ 2 กันครับผมมี2ห้องนอนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยไปชมห้องน้ำกันนะครับห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับมีขนาดอยู่ที่3เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับผม นะฮะก็ตอบโจทย์นะครับถือว่าเป็นห้องนอนมาตรฐานห้องหนึ่งนะครับ4x3 นะครับถือว่าใหญ่อยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกห้องนอนรับแขกหรือว่าห้องนอนคนในครอบครัวเนาะ ปลั๊กไฟ2ตัวนะครับด้านหัวเตียง1ตัวเนาะ นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ บ้านมันสวยอยู่แล้วเนาะไป กระเบื้องก็ลายเดียวกันนะครับ ฟังก์ชันใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวจะชมห้องน้ำมันก่อนนะครับค่อยไปดู ห้องครัวนะครับผม นี่นะครับ ห้องน้ำเราก็จะแถมแบบนี้เลยนะครับผมเป็น ชุดเซ็ตสุขภัณฑ์นะครับตัวนี้ชักโครกนะครับเราจะให้พร้อมอ่างแบบนี้นะครับส่วนที่ทางเจ้าของบ้านอยากเพิ่มเติมเป็นเคาน์เตอร์ก็สามารถซื้อมาให้เราติดตั้งให้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับที่แถมเนาะแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็บานกระจกบานลูกฟักนะครับแล้วก็ rain shower นะครับผมแล้วมีการก่อกั้นให้แบบนี้นะครับแล้วก็ ห้องน้ำเราจะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะครับลด step นะครับนี่สูงต่ำไว้ให้นะครับผมแล้วก็มีราวผ้าเนาะ นะครับส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นนะทางเจ้าของบ้านซื้อมาเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีบานกระทุ้งนะครับเพื่อระบายอากาศนะครับผมโอเคมันไม่มีอะไรมากครับบ้านมันสวยอย่างที่ชัยศักดิ์เรียนไป นะครับสวยอยู่แล้วนะครับ ประตูก็จะเป็น UPVC นะครับเป็นบานนี้เบาดีนะครับ ก็ทนทานแข็งแรง โอเค มาชมห้องครัวกันครับผม บ้านมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็ไปแบบเรียวๆนะครับผมโอเคครับใน ห้องครัวเราแถมอะไรบ้างนะครับฟังก์ชันแบบไหนบ้างนะครับห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์แบบนี้นะครับให้1ตัวนะครับนี่ความยาว3เมตรนะครับ มีบานแถมนะครับแถมทุกหลังคือ2บานนะครับส่วนบานแก๊สหรือบานอะไรเนี่ยก็ทางเจ้าของบ้านก็ เพิ่มเติม บอกเราได้นะเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ทาง hood เนี่ยเจ้าของบ้านซื้อมาติดตั้งเองนะครับเตาแก๊สและ hood นะครับผม ห้องครัวมีขนาดอยู่ที่3เมตรนะครับ คูณ4เมตรเนาะ ห้องใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็จะแถมเนี่ย ซิงค์ล้างจานนะครับผมแล้วก็ก๊อกเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่เปิดน้ำนะครับส่วนหลังบ้านนี้ก็ บันได3ขั้นนะครับนี่ ทำไว้นี่เผื่อมีการต่อเติมหรือ อะไรต่อไปนะครับผม ไป นะครับบ้านมันสวยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ กระเบื้องกันเลอะก็สีขาวสวยงามนะครับผม โอเค ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรอบกันอีกรอบนึงนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปนะครับแล้วก็เก็บไปเป็นไอเดียนะครับในการสร้างบ้านของท่านนะครับในการตกแต่งบ้านเนาะนะครับฝากช่องทางบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับเพจนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube บ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับฝากติดตามให้พวกเราหน่อยนะครับแล้วก็ติดตามอีกช่องทางหนึ่งโดยตรงเลยก็คือชัยศักดิ์รับสร้างบ้าน Construction นะครับช่อง Facebook ส่วนตัวนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมกับทีมงานบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ